นั่งเครียดอะไรอยู่คะ คิ้วพันกันยุ่งไปหมดเลย
ผมกำลังนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพี่จันแล้วก็เวไนกับไขแสง คือคนร้ายใช้วิธีเดียวกัน ขับรถมาปาดหน้าแล้วก็ใช้รถบรรทุกพุ่งชน
แบบนี้มันก็ชัดเจนแล้วนะคะ ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่สาวคุณน่ะ มันเป็นฝีมือของพวกช่อม่วง
ใช่ ผมเสียดายนะที่ไม่มีภาพจากกล้องวงจรปิดในวันที่เกิดเหตุของพี่จัน มีแต่คำบอกเล่าของคนที่เห็นเหตุการณ์ ส่วนของผู้กองก็
ถ้าให้ฉันเดานะ มีภาพกล้องวงจรปิด แต่ว่าถูกทำลายไปแล้ว หรือไม่ก็โดนขโมยหายไร้วี่แวว
ใช่ แต่ผมเชื่อนะ ว่ามันต้องถูกซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
แล้วคุณ ก็จะต้องตามหามันให้เจอ
คุณนี่ รู้จักผมดีจริงๆเลยนะ
ฉันก็แค่ อยากเป็นอีกคนหนึ่ง ที่รู้จักคุณดีบ้างอะ
อีกคนเหรอ อ๋อ นี่ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยเขารู้นิสัยผม เพราะว่าเราเคยรู้จักกันมานาน แต่คุณ รู้ใจผม จริงปะ
ก็จริงเนาะ ฉันเนี่ย แค่ได้ยินเสียงคุณแค่ได้มองตาคุณฉันก็รู้แล้วว่าคุณรู้สึกยังไงคิดอะไรอยู่ แล้วแม้ว่าเราจะอยู่ต่างที่กันอ่ะฉันก็รู้ว่าคุณต้องการอะไร
เห็นไหม คุณเนี่ย เหนือกว่าผู้หญิงคนนั้นต้องเยอะ คุณเป็นคนเดียวในโลกเลยนะ ที่รู้ใจผมที่สุดเลยอะ
ใช่ปะ
อืม
ไม่ใช่แค่รู้ใจนะฉันรู้ไปถึงตับไตไส้พุงของคุณเลย
อืม
นี่ฉันรู้ว่า7 โมงอ่ะคุณต้องกินกาแฟ แล้ว8 โมงเนี่ยคุณก็จะหิวข้าวมากคุณต้องกินข้าว <laughs> มีเรื่องนึง พอ9 โมงปุ๊บเนี่ยลำไส้ของคุณก็จะทำงานคุณก็ต้องรีบวิ่งไปที่สุ
พอแล้ว รู้แล้วนะว่า รู้ใจอะ
ค่ะ อืม คุณพริสซิล่า
เธอคือความจริง ยิ่งกว่าความฝัน เธอทำให้ฉันรู้คุณค่าของ